สาวๆค่ะใครบ้างที่เป็นโสดอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันไม่มีข้อดีมันแย่นะคนโสดมีข้อดีเยอะแยะเลยมาฟังข้อดีกันว่าสาวโสดมีข้อดีอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะหัวใจของคุณอ่ะมันช่างมีอิสรภาพเพราะอะไรคะเพราะเรายังไม่มีแฟนพอไม่มีแฟนเราไม่ต้องนึกถึงใครเราไม่ต้องมาเอ๊ะเราทำแบบนี้เขาจะโอเคไหมเราจะมีอิสระในด้านความคิดของเรามากขึ้นเพราะแน่นอนค่ะคนที่มีคู่นะมันก็คือคู่อะค่ะอย่างน้อยๆเราก็ต้องนึกถึงแฟนเราจะคิดยังไงจริงไหมแต่ถ้าเรายังไม่มีค่ะทุกอย่างคืออิสระชีวิตเป็นของเราจริงๆ2ค่ะเราจะมีโอกาสทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้นเวลามีโอกาสอะไรเข้ามาเราก็สามารถลงมือทำได้เช่นอุ้ยต้องไปทำงานต่างจังหวัดเพื่อจะได้เลื่อนตำแหน่งต้องไปทำงานต่างประเทศนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยการมีความรักหรือมีแฟนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึก โอ้ยังไม่อยากไปเราอยากอยู่ใกล้คนรักของเรานะคะซึ่งคนที่โสดไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้มีใครเพราะเขาไม่ยังไม่มีแฟนจริงไหมคะสามารถตัดสินใจได้แล้วก็อาจจะทำให้โอกาสในการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเขามีมากขึ้น3ค่ะมีเวลาที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้ไหมคะว่ามีบ่อยครั้งมากเลยที่ผู้หญิงนะคะที่มีแฟนหรือมีสามีแล้วเนี่ยเรามักจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาซะมากกว่ามันจะทำให้เราไม่ได้เรียนรู้เลยว่าเอ๊ะเราชอบอะไรเราชอบทำอะไรเราชอบงานอดิเรกแบบไหนเอ๊ะเราจะพัฒนาตัวเองไปในแง่ใดค่ะคือเราไม่มีเวลาที่จะไปคิดแบบนั้นเรามีแต่คิดว่าเอ๊ะครอบครัวเราจะเป็นยังไงชีวิตรักเราจะเป็นยังไงซะมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะคนที่โสดเนี่ยก็มีข้อดีมากมายเลยหนึ่งในนั้นก็คือเราได้รู้จักแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายค่ะรู้ไหมคะว่าสาวโสดเนี่ยเขาจะมีเวลาดูแลตัวเองมากๆเพราะอะไรคะด้วยความที่ไม่ต้องไปดูแลใครไงคะก็จะได้นึกได้เอ๊ะฉันจะทำผมอะไรฉันจะไปไหนฉันจะดูแลตัวเองยังไงเต็มที่ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องเวลาค่ะอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำโดยไม่มีคนคิดเธอจะไปทำศัลยกรรมหรอฉันไม่อยากให้เธอทำเลยเธอจะไปฉีดผิวหรอฉันไม่อยากให้เธอทำเนี่ยแบบนี้นะคะนั้นคนโสดนี่แหละค่ะจะมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะไหนใครเป็นสาวโสดบ้างคิดเหมือนกันไหมนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะไม่ต้องเสียใจไปนะคะแต่ถ้าสักวันหนึ่งเดี๋ยวคู่เราก็มาเองจ้าไม่อยากพลาดทุกความรู้ดีๆของคุณผู้หญิงแบบนี้กดติดตามแม่ทีน่าไว้เลยนะคะ